นมัสการ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมในช่อง Tank World ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปอเมริกาเช่นเคย และตอนนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมรถถังแห่งอนาคตจากประเทศไทย กับ Fire Ganesha 2026 รถถังพลังไฟที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการอาวุธยุทโธปกรณ์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Fire Ganesha 2026 ไม่ใช่แค่ชื่อที่ฟังดูน่าเกรงขามเท่านั้น แต่มันคือรถถังที่ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับหน่วยวิจัยทางทหาร โดยเฉพาะด้วยคอนเซปต์การป้องกันด้วยพลังแห่งไฟ รถถังรุ่นนี้มีความพิเศษ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ใช้วัสดุเกราะผสมผสานคาร์บอนไฟเบอร์ และโลหะผสมไทเทเนียม ทำให้มีน้ำหนักเบาลงกว่ารุ่นก่อนถึง 20%แต่ยังคงความแข็งแกร่ง และทนต่อแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ภายในของ Fire Ganesha ติดตั้งระบบควบคุมแบบ AI อัตโนมัติ สามารถเล็งเป้าเองได้แม่นยำ โดยใช้กล้องอินฟราเรด และเรดาร์ตรวจจับรอบทิศทางความเร็วในการเล็ง และยิงอยู่ที่เพียง 2.5 วินาทีเท่านั้น หมายความว่ามันสามารถตอบโต้ศัตรูได้ในเสี้ยววินาที สิ่งที่ทำให้ Fire Ganesha โดดเด่นที่สุด คือระบบยิงไฟนรก Ganesha FLAIE ที่สามารถยิงเปลวไฟร้อนอุณหภูมิสูงกว่า 1,800 องศาเซลเซียสออกมาได้ไกลถึง 150 เมตร ใช้สำหรับทำลายแนวป้องกันและสิ่งกีดขวางกัดคงได้อย่างง่ายดายเหมาะสำหรับการสู้รบในพื้นที่เมือง และป่ารกทึบ นอกจากพลังไฟแล้ว มันยังมาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะรุ่นล่าสุด ได้มีระบบป้องกันตนเองด้วยระเบิดควัน และระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์จากศัตรูทำให้ยากต่อการถูกล็อกเป้าด้วยโดรน หรือขีปนาวุธนำวิถี ระบบขับเคลื่อนของ Fire Ganesha เป็นแบบไฮบริดใช้ทั้งเครื่องยนต์ดีเซล และพลังงานไฟฟ้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้แบบเงียบในโหมดลับ และในโหมดพลังสูงก็สามารถเร่งความเร็วได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ ประเทศไทยมีแผนจะผลิต Fire Ganesha ใช้งานในกองทัพภายในประเทศประมาณ 50 คันภายในปี 2027 และยังเตรียมเปิดตัวสู่ตลาดส่งออกโดยมีกลุ่มประเทศอาเซียน และตะวันออกกลางให้ความสนใจอย่างสูง Fire Ganesha 2026 ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดของไทย แต่ยังแสดงถึงความสามารถของชาติ ในเวทีโลกมันคือความภาคภูมิใจของคนไทย และเป็นอีกก้าวสำคัญของการป้องกันประเทศ ในยุคสมัยใหม่ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Tank World ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปอเมริกาของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ กับรถถังสุดเจ๋งจากทั่วทุกมุมโลก